Audio Jungle.
สุดยอดแล้วเพลงที่ไปทำให้ค่ายเพลง
อาครับ
ขอสั้นๆหน่อยนะสั้นๆเพลงอะไรนิดนึง
อ๋อ โอ้ เดี๋ยวผม อัดไว้นานแล้วเหมือนกัน เดี๋ยว <chuckles> ขอทบทวนตัวเองก่อน
<laughs> เอาที่จำได้ก็ได้
ครับ
อันนี้นะแล้วปกตินี่เป็นซิงเกิล
อ่า
หรือเป็นทั้งอัลบั้มเลยนะ
อ่า เสร็จไปสัก ได้สัก สอง เดือนแล้วครับ เป็นอัลบัมเลยครับ
ครับ อัลบั้ม
อัลบัมเลยก็จะ
ซึ่งซึ่งนักร้องคือไม่ใช่เรานี่เป็นเพลงทำเพลงเฉยๆเหรอ
สิบห้าเพลง บรรเลงเลยครับ ไม่มีไม่มีนักร้องเลยเป็นกีตาร์บรรเลงอย่างเดียวเลย
อ๋อเหรอ แสดงว่า ในแผ่นนี้จะมีต้องมีขายสินะซีดีเนี่ย
อืม มีครับ มีขายเป็นแผ่นก็มี เป็น เป็นโหลด ดาวน์โหลดก็มีครับ
เหรอหรือโหลดที่ไหนเนี่ยโหลดที่ไหน
อ่าน่า
ปกตินี่ชื่อของ Music แล้วนะ
น่าจะมี อ่า Music Move ครับ
Music Move เมื่อ search Music Move เนี่ยก็เจอสิ
น่าจะมี อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าออก ค น่าจะ เขายังไม่สรุปชื่อ
อ๋อดีเหมือนกันนะเนี่ยต้องติดตามเลยอยากฟังจะอะไรอันนี้คือแค่ขึ้นยังดีเลย
แน่ชัดครับ ครับๆ ครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
อะไรรออีกนิดนึง
อา
นี่คือหมายว่า Music Therapy ได้ไหมหมายความว่าเราเป็นคนบำบัดใช้ดนตรีบำบัดเนี่ย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า ซึ่งเราออกแบบหมายความว่าเราแต่งเองเหรอ
อ่า
หรือมันมี
ก
ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
็ มันจะมีเพลงที่ออกมาที่ดัง ๆ อยู่แล้วในค่ายครับผมก็ไปเลือกเอามาว่า
ครับ
เพลงนี้ผมจะมาเล่นในสไตล์ของผมว่าแบบ อ่า
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
โอเค
เอาจริงๆ จำไม่ค่อยได้ <chuckles> เอ่อได้ต้องทวน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
ๆ หน่อยครับ
รอซีดีออกมานะอ้าวสุดท้ายก่อนจบสงสัยจังเลยกีตาร์เนี้ยได้แต่ใดมา
ครับ อ๋อ ครับ
คือมันมันมันมายังไงกีตาร์ตัวนี้
ก็ ตัวนี้จะเป็นรางวัลที่ผมได้จากการประกวด อ่า คัฟเวอร์ เพลงพูดลอย ๆ ครับของ
พูดลอย
ของพี่ป้อม ปิโตครับ
ๆอ่าฮะ
อัสนีวสันต์ ก็คืออันนี้ก็จะเป็น
ลายเซ็นของอ่า
อ่าลายเซ็นของมีพี่ป้อมพี่ดี้
อ่า
พี่โอมครับ
โอ้อยู่บนนี้เลย
ครับใช่ครับ
นี่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเหรอ
ใช่ครับ
อ่าชนะนี่ตอนนั้นคือประกวด
ๆ ประกวดเขาจะเป็นส่งคลิปไปทางออนไลน์ครับ แล้วก็ แล้วก็เหมือนแบบใช้การโหวต แล้วก็กรรมการตัดสินอีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อคือมาโหวตเสร็จก่อนแล้วต้องไปกรรมการมาตัดสินว่าคนที่โหวตเนี่ยคนไหนเหมาะสม
ครับ อะไรอย่างงั้นครับใช่ครับ
อันนั้นเพลงอะไรที่ที่เล่นส่งไป
ก็เป็นเพลงพูดลอย ๆ เนี่ยครับ
จำได้ไหม
โอ้
นานมาก <laughs> โอเคนี่คือสิ่งที่ได้มาเป็นภาคภูมิใจนี่กี่ปีแล้วนะนี่โอ้นี่หลายปีแล้วนะ
นานมาก ครับ เออ อันนี้ก็น่าจะสัก สัก อย่างงี้
ปกตินี่กีตาร์หลักป่ะที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ย
ปี ที่ใช้อัดคลิปก็หลักๆเลยครับ
คือไปไหนถ้าไปเล่นงานไหนก็คือกีตาร์ตัวนี้หรือมีตัวอื่นด้วย
ถ้าจะเป็นงานพวกที่ลุยๆหน่อยผมจะใช้อีกตัวหนึ่งครับจะเป็นของ Yamaha อีกตัวหนึ่งครับ
อ๋อ
ก็จะแบบ มันจะไม่ต้องกังวลเรื่องแบบ เจอฝนเจอ feedback อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะควบคุมง่ายกว่า
อืม มีหลายคนอาจจะถามว่านักกีตาร์ต้องมีกีตาร์กี่ตัว
มัน อ๋อจริงๆ <coughs> ผมกีตาร์น้อยมากครับจริงๆจริงๆผมมีแค่ประมาณสักสามตัวเองครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ครับแต่ว่า
คนอื่นไปบูมไปโหมีกีตาร์เป็นสามสี่ตัวห้าตัว
ใช่จริงๆใช้ ใช้ใช้ใช้ให้คุ้มดีกว่าครับ
เอออันนี้เป็นวิธีที่ดีนะนะพอเพียงบางคนมีโอ้โหยี่ห้อเมืองนอกนี่รุ่น
ครับ
Limited Edition นี่ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ใช่
เออแต่ว่าโชว์ว่ามีอ่าโอเค
อันนี้อันนี้ งบน้อยครับมีใช้ตัวเดียวให้คุ้มดีกว่า <chuckles>
โอ้สุดยอดสุดยอดฮะอ่ะสมกับสตูดิโอเราเลยพอเพียงสตูดิโอ
ครับ
นะครับก็จะ จริงๆอยากให้ฟังมากกว่านี้เกี่ยวกับประวัติอาจารย์เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์บอกเนี่ยเป็นแนวทางว่ากว่าอาจารย์จะมาถึงจุดทุกวันนี้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างวิธีคิดยังไงบ้างแล้วก็ผลงานต่างๆก็ไปตามได้ที่ใน YouTube Channel
ใช่ครับ
อ่า แล้วอีกอย่างในอนาคตข้างหน้าเราจะมีคอร์สที่อาจารย์จะสอนเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับ fingerstyle ซึ่งจะแตกต่างจากคอร์สที่ผ่านมา ก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
เต้ย fingerstyle
ใช่ครับ
โอ้โหติดตามนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.